ค่ะวันนี้เตยก็จะพาไปดูการสั่งของมาลงที่เซเว่น การไปรับของที่เซเว่นไต้หวันนะคะ ก็คือ ที่ไต้หวันเนี่ยเวลาสั่งของอ่ะ ผ่าน Shopee หรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆ เขาจะมีให้เลือกส่งมาที่หอเลย หรือว่าจะให้ส่งไปตามร้านสะดวกซื้อแถวหอเรา เช่นพวกเซเว่น แฟมิลี่มาร์ท หรือว่าไฮไลฟ์นะคะ อย่างเตย ก็เลือกไปส่งเซเว่น แล้วก็ถ้าส่งไปลงที่หอเลยอ่ะ ค่าส่งมันจะแพงกว่าปกติก็คือประมาณ หกสิบแปดสิบขึ้นไป แต่ว่าถ้าเราเลือกไปส่งที่เซเว่นอ่ะ มันจะไม่แน่ใจว่ากี่กิโลก็ได้ หรือว่ามันมีจำกัดกิโลนะคะ แต่ว่าค่าส่งก็จะห้าสิบเหมือนเหมาเหมากล่องใหญ่กล่องเล็กอะไรเงี้ย วันนี้เตยก็จะพาไปดู วันนี้เตยจะไปเอา สั่งตุ๊กตาชีตาร์ลีมา จะไปเอาที่เซเว่น ไปดูกันเลยค่ะ
นี่กำลังเดินไปเซเว่นแถวหอนะคะ
九六四。
对。Yes. Thank you.
ตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูร้าน ข้าวหน้าหมูหน้าเป็ดที่เตยชอบตอนเปิดเทอม ก็จะออกมากิน ราคาไม่แพงแล้วก็ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ พาไปดู ถ้าเสียงคลิปนี้ไม่ค่อยได้ยินก็ ขออภัยด้วยนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหอที่เตยอยู่นะคะ แล้วร้านก็จะ อยู่ตรงนั้น ตรงที่รถยนต์ คันสีขาว ใช่เตยก็ซื้อข้าวมาแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนสั่งข้าวให้ดูนะคะ เพราะว่าคุณป้าที่รับออเดอร์เขาค่อนข้าง พูดเสียงดังเหมือนจะดุ แต่จริงๆเขาคงไม่ได้ดุ แต่เป็นการพูดของเขาอะไรเงี้ย ก็เลยไม่กล้าถ่ายนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังไว้ถ่ายให้ดู ข้าวหอก่อน สำหรับข้าวที่เราเดินไปซื้อเมื่อกี้นะคะ ก็หมดหนี้ เก้าสิบ บาท แต่ว่าก็จะเลือกเนื้อได้สองอย่าง ถ้าอย่างเดียวไม่แน่ใจว่า แปดสิบ หรือว่า เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้ แล้วเราเลือกเนื้อได้สองอย่าง แล้วก็เลือกผักเครื่องเคียง เครื่องเคียงได้สี่อย่าง อย่างเตยก็เลือกไข่พะโล้มา มี อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ แล้วก็ผัดผักกาด แล้วก็ผัดแครอทค่ะ แล้วก็เนื้อก็จะเป็นหมูกรอบกับเนื้อเป็ด ใช่ ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็ได้ชีตาร์ลีมาแล้ว เดี๋ยวจะ unbox ให้ดู สั่งตั้งแต่เดือนประมาณปลายเดือนเมษา ต้นเดือนพฤษภาเนาะ นี่ก็ต้นเดือนกันยาเพิ่งได้ เป็นตุ๊กตาที่รอนานที่สุด อุ้ย เราก็คือได้รูปโพลารอยด์น้องแจมเป็นของแถม แต่ตุ๊กตาคือชีตาร์ลีคือน้องมาร์ค ซึ่งในเซ็ตมันก็จะประกอบไปด้วยตุ๊กตาหนึ่งตัวแล้วก็สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ตัวใหญ่ เพราะว่าเราสั่งน้องตัวใหญ่ เราก็เลยได้สติกเกอร์ตัวใหญ่ น้องน่ารักมาก เอ้ย เต้าน้อง
เออน้องน่ารักมาก คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะน้อง เราต้องเช็คก่อนว่าที่เราได้เท้าน้องสลับข้างหรือเปล่า เท่าที่เช็คก็ปกติดีนะคะเออน่ารักมาก
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มา มาแชร์การรับของพัสดุหรือว่าการซื้อของที่ไต้หวัน แล้วก็การ unbox ของชีตาร์ลีให้ดูกัน สำหรับใครที่อยากเห็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กด กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย